งาไม้ล้มทับค่ะ งาไม้แห้งลงทับหลังคาโรงอาหารค่ะกับโรงมวยค่ะ อันนี้แม่นเด็กน้อยหน่อยมาซอยงานค่ะ อันนี้เป็นห้องดนตรีของโรงเรียนค่ะ ห้องดนตรีค่ะ นี่ค่ะ หลังคากับพัง อันนี้เป็นห้องมวยค่ะ นี่ค่ะ พัง หลังคาทะลุเลยค่ะ
คันเราเฮ็ดแล้วนี่
ของหลวง
นาโซตัดอีก
บ้าเลย
ผ่านเลย หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เออ
นั่น
คนเลย
แมวใหม่ไหม บุตีเว้ย
หนึ่งสอง
ว่ามันติดแต่ตกสนกันสีพอดี
มันแต่
นี่มองมันสิไป
หนึ่งสอง สาม หนึ่งสอง สาม
หนีไปร้ายอยู่เท่านั้นอยู่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สาม หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันถึงเขาขึ้นปะ
หนึ่งสอง วิ่งหนีวิ่งหนีพอแล้วหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
โอ้ยสดอีกก็เอาเจ้าดันเอา
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง เขาได้วะ
มันลงใส่หัวแท้ๆบาดนี้
นี่เดี๋ยววัน
ลงกับบ่แตกมันใกล้ๆนึง
หนึ่ง
สองสาม
โอ้ยยังทำอีกอยู่
หนึ่งสอง โอ้ยบาทนี่
โอ้ยถึงแล้ววันนี้
ติง
ฮะไปยังไง
มาตัวเท่งบุญ
มัดทางหางบาดนี้ เอิ้นสิออกอยู่บ่
ว้าย
คนอัพไปอีก
หนึ่งสอง ทางสายมันหนึ่งสอง
ว้ายทำบาด
อ่ะหนึ่งสองสาม